การทำนุบำรุงโขนละคร เอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมแห่งสยาม พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งสยาม นอกเหนือจากทรงมีพระราชภารกิจด้านการศึกสงคราม ปกป้องพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินแล้ว ยังได้ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ด้านศิลปวัฒนธรรมมาทุกยุคทุกสมัย ด้วยพระราชปรีชาญาณในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการเล่นโขนเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง อาทิ วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กวีในราชสำนัก ช่วยปรับปรุงขัดเกลา แต่งบทพากย์บทเจรจา และทรงพระราชนิพนธ์ตอนนางลอยไว้ตอนหนึ่ง ซึ่งวงการโขนและวงการวรรณศิลป์ยกย่องว่ามีความไพเราะเพราะพริ้งอย่างยิ่ง ทั้งอักขรวิธีและลีลาโวหาร ดาวเดือนก็เลื่อนลับ แสงทองระยับพโยมหน จวบจนพระสุริยนต์จะเยี่ยมยอดยุคนธร พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนี้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 มีพระราชดำรัสเชิดชูไว้ว่า ข้าพเจ้าก็ทราบอยู่แก่ใจว่า แม้ข้าพเจ้าจะแต่งขึ้นใหม่ ก็คงสู้บทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองไม่ได้เลยเป็นแน่นอน ส่วนการละครนั้น พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยฝึกหัดละครผู้หญิง คือละครโรงในหรือละครใน มาตั้งแต่ยังทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร เมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ได้ทรงหัดละครอิเหนาโรงใหญ่ ตามที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ทรงรำลึกถึงพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถได้ทรงพระราชทานไว้ว่า พระเจ้าแผ่นดินครั้งโบราณทุกพระองค์ ได้ทรงอุปถัมภ์ให้เล่นโขนรามเกียรติ์ปางนารายณ์อวตารเป็นประเพณีสืบมา ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สองจึงทรงพระราชนิพนธ์บทโขนเรื่องรามเกียรติ์ให้ละครข้างในของหลวงเล่นเป็นพระเกียรติยศ คือตอนหนุมานถวายแหวนไปจนถึงตอนทศกัณฐ์ล้มและตอนบุตรลบ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเล่นตามบทที่ทรงพระราชนิพนธ์มีลักษณะการเดินเรื่องกระชับตัดทอนเรื่องเดิมออกบ้าง โขนละครซึ่งโปรดให้ฟื้นฟูขึ้นนี้นอกจากทรงโปรดให้เล่นฉลองเป็นการพระราชกุศลแล้ว ยังใช้เล่นรับแขกบ้านแขกเมืองทำขวัญสมโภชช้างเผือก และยังทรงโปรดให้เล่นในงานมหรสพของหลวงเช่นงานพระเมรุมาตรเพื่อให้ราษฎรชาวบ้านได้มีโอกาสชมด้วยความเพลิดเพลิน ปัจจุบันโขนละคร คือมรดกของแผ่นดินแห่งสยามอันประมาณค่ามิได้ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งชาวโลกต่างชื่นชมยกย่องในศิลปะวัฒนธรรมอันวิจิตรงดงามยิ่งของไทย